สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือทีเซป ภัยแล้งลามถึงพื้นที่กาฬสินธุ์กระทบความเป็นอยู่และการประกอบอาชีพของชาวบ้านต้องปรับตัวในการหาเลี้ยงชีพเพื่อความอยู่รอดจากที่เคยเก็บดอกบัวและฝักบัวขายเป็นรายได้เสริมหลังจากว่างเว้นจากการทำนาหันมาใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านจับปลาเลี้ยงครอบครัวและแบ่งขายให้เพื่อนบ้าน จากการติดตามสภาพความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ในช่วงฤดูแล้งพบว่าในส่วนของหัวหน้าครอบครัวที่ต้องเป็นเรี่ยวแรงหลักในการประกอบอาชีพและหาอาหารเลี้ยงครอบครัวได้มีการปรับตัวตามสภาพเพื่อความอยู่รอดของสมาชิกทุกคนในครัวเรือนนายเคนาทองถมชาวบ้านบ้านโคกใหญ่ตำบลบัวบานอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่าหลังจากว่างเว้นจากการทำนาตนจะหาเก็บดอกบัวและฝักบัวที่บึงบัวบานแหล่งน้ำสาธารณะประจำตำบลไปขายในชุมชนเป็นรายได้เสริมเลี้ยงลูกเมียซึ่งดอกบัวชาวบ้านจะซื้อไปไหว้พระหรือสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขณะที่ฝักบัวจะนำไปแกะเอาเม็ดรับประทานเล่นๆและนำไปประกอบเป็นเครื่องเคียงอาหารคาวหวานได้ทำให้พอมีรายได้เสริมวันละ 100-200 บาทเป็นค่าน้ำค่าไฟแต่เนื่องจากฤดูแล้งบัวไม่ออกดอกและไม่เกิดฝักจึงขาดรายได้ในส่วนนี้ไป นายเคนกล่าวต่อไปอีกว่าเพื่อไม่ให้เสียโอกาสหารายได้เข้าครัวเรือนและเป็นการหาอาหารเพื่อยังชีพตามวิถีชาวบ้านจึงพลิกวิธีการทำมาหากินโดยใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านจับปลาด้วยการเอาเศษไม้มาทำเป็นกล่องวางซุกไว้ตามพงหญ้าริมหนองน้ำเป็นจุดๆบริเวณรอบๆบึงบัวบานเพื่อเป็นกับดักให้ปลาเข้าไปหลบโดยได้ทำกล่องดักปลาไว้30กล่องซึ่งไม่ต้องใช้เหยื่อล่อเพราะตามธรรมชาติของปลาในฤดูแล้งจะไม่ค่อยกินอาหารและจะหาที่หลบซ่อนตัวเมื่อปลาแหวกว่ายหาที่หลบซ่อนตัวและมาพบกับกล่องไม้ที่เป็นกับดักปลาก็จะเข้าไปหลบในกล่องไม้อย่างง่ายดายปลาส่วนใหญ่ที่จะเข้าไปในกับดักมีปลาช่อนปลาดุกปลาตองและปลาไหลบางทีโชคดีก็ได้กุ้งแม่น้ำด้วย
มีดอกบัวคือบ่มีดอกแล้งบ่
มันอันตัวย่ำนี่มันตาย มันอันบ่งจอมันตัวย่ำจักหน่อยนี่ช่วงฝนตกห้วยนี่นะมันขึ้น เป็นดอกโอ้ยงาม ฟังให้มันคักฟังทั้งเริ่มบ่มีดอก ช่วงหมากมันเบิดนี่ล่ะช่วงเลาะเฮาเกี่ยวเขานี่มันเบิดเริ่มสิเบิด หมากเบิด
ยามแล้งนะ
แม่นหมากเบิดแล้วก็ เบิดแล้วบัด จักหน่อยโป่งขึ้นมาใหม่เด้นี่บ่ตายเด้นี่ หมันก็ได้มื้อเช้านี่บ่ได้จักตัว มิดซีรีส์มื้อเช้านี่ ได้ไงขาด
ปี
สวบซื่อๆบ่เข้าจัน
มีเอียนบ่
มีอยู่ครับเขาเจ้าใส่มื้อเช้าเขาเจ้าได้ฮะ โอ้ยตัวน้อยๆ
ช่วยนะช่วยนะได้ไปไง
ปลาควาครับปลาช่อนสองตัว นวลจันทร์ทะเลบักบ้วยว่ามันบักนั้นว่ามัน10 กว่าโล วางส่วงวางหันเขาเจะมาตึกแหนั่นทั้งนั้น
ครับ
ได้หลายอีหลี
พอได้กินเนาะ
แม่
ปีนี้ปลาหลายบ่
หลายอยู่ครับหลายเป็นตะนายปลาดูครับ ปลาดูมีแต่บักงี้
เขาเจ้าบ่ห้ามเนาะ
แต่ว่า โอ้ยลังนี่ก็มีบ่ แหงเขารอ หลังก็ได้
ถือบ่
อยู่ครับ ตัวนี้ไข่จักหน่อยแปด
เจ็บเลยเจ็บเลย
นั่น เกิด
มาขายบ่
<laughs> ที่ไปต้มครับ
มันสิคันลาบบ่ บ่ขายอันบ่ มีคันลาบ
ขายก็แล้วครับ สิซื้อจักบาทนะครับตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ มันก็ไก่รั่วอยู่แล้วอย่างนี้มันนั่นสามตัว
ปอด
เอาจักสองตัวปะสองตัวก็สิโลกัน
ครับร้านไฟอุ่นบ่
แม่น
มาถึงมือนะ
ครับผมมาคู่มือ มายามย่ำเท่าแรง ใส่ธรรมศาสตร์เลย
ช่วยช่วยช่วย
ครับ